สวัสดีครับผม FC สาวน้อยทุกคนและ FC หลาน้อยเนาะครับเนาะ ที่กำลังรับชมผ่านทางช่องลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศช่วง7-8 โมงครับ รดน้ำ ต้นไม้รด น้ำถนนนะครับเนาะ รดใส่พรมใส่ดิน รดไปบางอย่างนึงก็แห้งอีกแล้ว ไอ้ถนนก็เริ่มแห้งอีกแล้วครับ มัน ขี้ฝุ่นเนาะครับเนาะมันลมฝุ่นก็เลยต้องรด บรรยากาศเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วครับ โดโด บรรยากาศบ้านเฮาครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ก็มีมืดแน่แจ้งแน่นะครับเนาะ บรรยากาศช่วงหน้าหนาว วันนี้มีช่างเพิ่นมาแล้วครับ ช่างทาสีเนาะครับเนาะ เข้าแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นมาเก็บงานแล้วครับ มากันสองคน ไปจั่งใดเบิดคือมาสองคน
โอ้ยวันอาทิตย์เจ้าบ่ฮู้บ่วันอาทิตย์
โอ้ย
ข้อยแค่จมซื่อเด้ข้อยก็มานี่วันอาทิตย์มื้ออื่นที่มันว่ามื้ออื่นมื้ออื่น
<chuckles>
เพราะว่ามันก็หยุดดุเนาะ
อา
วันอาทิตย์ก็เข้ามันก็สิเป็นหยังวะแต่ว่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์
หยุดงานวันอาทิตย์เพราะปานราชการเฮ้ย <laughs>
เจ้าบ่ฮู้ว่าวันอาทิตย์มันว่าโทรหามัน
เออ
ไปเมีย บ่อยู่หัว
โอ้ยจังได๋บักหยุดคือเจ้าบ่ฮู้บ่วันอาทิตย์มันว่า
โอ้โหโอ้โหตัวนี้
บักหยุดคือกันนี่ก็ทั้งบักสิทธิ์เด้
บ่
บักสิทธิ์ว่าให้ข่อยเมียนเฟืองก่อนมื้อนี้มันแล้วมื้อ
เอ้า ลูกชายเจ้าบ่ได้ไปใส่หนูบ่
บ่ได้ใส่ดอกมันก็ว่าสิมาบางนึงก็กินข้าวแล้วบัด ว่านี่มาเก็บตัวนี้ช่วยกันก็ไปเก็บตัวนี้
บ่ ถ้าว่าใส่เอามาขายข้อยแหน่หั้นดอก อยากขัวหนูแล้ว
บ่ทันได้มาช่วงนี้บ่เห็นได้
บ่ได้ดอก
มื้อนั้นบัก อ้วนขาย อั่น ขายของนั่นแหม รถ อั่น
มอไซค์
เออ มันไปก้านจนแจ้งได้40กว่าตัว
โอ้
เดี๋ยว40ตัวเขาไปอันซ้ำตอกเอาตัวนั้น
เออ สั่นตอกยิงเอา
ซ้ำตอกยิงเอาตัวนั้น
ว่าเอามาขายให้แหน่
นั่นตอบ
นะ
โอ๊ย เอาไว้ให้คนกรุงเทพว่าซั้น ตายแล้วเนาะคนบ้านนอกเราบ่ได้กิน
ตอกตาหนูตัว
บ่
เออ ตอก
ตอกเขาเหลาตอกสองข้างสั่น เขาก็ยิงเอา
เออ
อันนี้ไงรู้สิมันก็ไล่มาก็ตับเอาตับเอา
อืมไม่เป็นไรพาไปเนี่ยนั่น
โอ้โหเฮ็ด ไปชนไปห่วยเจ้าของ
คิดอยากอยู่
เขาสิเปิดไฟหรี่หรี่เดะ
แม่นไฟแห้งว่าไรมันเดือมันอันนี้
มัน เห็นไฟเห็นเราแล้วก็ออกบ่ได้
แย่
บ่ออก
คิดอยากอยู่ บ่กลัว
ได้มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่หั้นวะ
บ่
ถ้าบ่เอามาขาย ขายคนกรุงเทพพู้นว่าซั้นเว้า โอ้
ไปก็อยู่บ่ มันบ่มีหยัง
เผาขยะวานก็ถูกร้าย
มันลม
เอาใส่
เผานี่แหล้ว
ไปให้
รถไอ้ กระบะสีเขียวมีคอกขายงัวน่ะ
จั่งใดมันมาหาย
ให้
เอิ้นร้ายอยู่นำทางพู้นขี่กายไปแล้วร้าย ลมปานนี้ยังเผาขยะน้อ ว่าซั้น
เอ้า
เราเผาอยู่ที่เราแท้แท้
อืม
คือว่า
เป็นผู้ช่วยเป็นหรือผู้ใหญ่บ้าน
ไปรถมีของ
รถสีเขียว
กูคิดบ่ออกผู้ใดผู้ช่วยหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บ่มีเด้ผู้ใหญ่บ้านรถสีเขียว
เห็นใส่เสื้อแขนยาวสีดำมีกาอยู่นี่ กา อั่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอิหยังเขาหั้นล่ะ หรือว่าเป็น อบต. บ่ รึเป็นหยัง
อบต.รถเขียว อบต.ได้รถเขียวบ่มี ผู้ใหญ่บ้านรถเขียวก็
มีคอกขายงัวนี่ล่ะ เป็นคอกคือขายงัวนั่น
มีพวกมีอบต. บางนึงบัดนั้นมันกระเทยมันหมู่เว้าคนเนาะบางนั้น เทยบัดอบต.บัดตะคิน มัน
บ่แม่นกะเทยแล้วอันนี้ผู้ชายคักๆนี่ล่ะเต็มๆนี่ล่ะ อยากตัดผมคล้ายๆคือทรงทหารไอ้ตำรวจนี่
บอกโอ้สิแม่นเนาะแต่บ่แม่นบ่มีดอกก็มัน
เออ ขี่กายไปมื้อนี้สองสามรอบเมื่อวานนี่ ฮ้วยว่ะเพิ่นนี่เป็นหยังวะ
อืม
เมียม้อยซ้ำเซ้าบ่ซั้นดอก
อืมเลยหงุดหงิด
อือ
เลยหงุดหงิด
คือเผาอยู่ซุมื้ออยู่หั้นดอก เผาวานแล้วเอิ้นมาฮ้ายกันเฮ้ย
อืม
บ่แม่นว่าเราบ่ยืนคุมเรายืนคุมอยู่
เออก็เบิ่งห้างนั่นมีอยู่
เออ แม่น
นั่นมันก็มีอยู่ โอ้ยมื้อนั้น
ยื
บัดน้องไผเผาข่อยโตเอิ้นข่อยย้อนมันนั่น มือ ผู้รถ ดับเพลิงออกไป ไปสิไปละดับท่านดับใด แล้วล่มมานะพวกนั้นแล่นเข้าไปอย่าไปมันสิตายเต็มพวกกูยากโทษรถ1669อีกว่า
ว่าข้อยเคยไปดับช่วยเขาเจ้าอยู่บ้านโอ้ย
โอ้ย
มันสิไหลเข้าปั๊มน้ำมันเขาพู้นน่ะ
เออ
อันนั้นหั้นแฮ่งหนัก ทางส่ำนี้ข้ามทุ่งจุดเลย
โอ้ยรถดับเพลิงออกไปไปฉีดลัดฉีดลัดไว้อย่าไปนั่นมัน
อืม คนแตกไปแซวซะไทบ้านน่ะ
โอ้ยซีนหัว เหงื่อกระเด็นซีนหัวเลย
<laughs> มันเย็นเนาะ
เออ
อากาศเย็นธรรมดาแหละ <chuckles>
ซีนหัวเลยโอ้ย
เอาให้แท่งน่ะเบิ่งเบิ่งที่นี่ล่ะบ่ได้ลงแฟน
โอ้ยเขาก็ยังหลงคือปอกันเพราะแต่กี้เราโคของประตูโอ้ย
ตัวนี้มีอยู่ เออมีตัวมันอยู่
พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะสวัสดีครับ
รอยต่อข้างใน